เอาเลยครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาอยู่กันในซีซั่นที่ สี่สิบสอง ของเกม Free Fire แล้วนะ ซึ่งผมก็รีลงมาเหลือประมาณ Diamond หนึ่งนะ แต่ตอนนี้ผมก็ ประมาณ Diamond สามแล้ว อืม เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นหนึ่งสี่นะ ดูกันว่าจะเจอตึงหรือว่าจะเจอแบบโหดขนาดไหน เหมือนจะมีตัวอยู่ข้างหลังเรานะ ระแวงจัดเลยตอนเนี้ย ปืนชาร์จก็ไม่มีด้วย เฮ้ยกระเป๋าสาม เฮ้ยซองควง เฮ้ย เปลี่ยนปืนผิด มา เหมือนจะมีนะ นี่ไง เฮ้ยโหยโดนลัด เอ้ยโหในเต็นท์ดีแล้วไม่โดนหัว เฮ้ยเอาไงเอาไง โอ้วิ่งมางี้ก็แดงๆอ่ะเอาอ๋อตัวนั้นโดนไปแล้ว ไม่เป็นไรได้มาหนึ่งคิวแล้ว มีอีกหรือเปล่าเฮ้ย นี่ไง ล่วงโหย อิงมาไงเนี่ย โดนไปนะ เดี๋ยวซัด ยืนทำอะไรล่วงไปแดงๆแม่ ยืนคิดว่าผมไม่ไม่เห็นไงเออ เฮ้ย แดงแดง หวานเจี๊ยบห้าคิวอุ้ย อะไรเนี่ยเต็มเลย ข้างหน้า อุ้ยไม่โดนเลยว่ะ เฮ้ยไม่โดนเลย นี่ไงแดงๆโหช่วงนี้เป้าแบบยิงอากาศบ่อยมากนะ เฮ้ยมีตัว เฮ้ยเหมือนเขาจะไม่เห็นหรือเปล่าเฮ้ยโหไม่เห็นก็ไม่ไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> เขาแค่สามสิบเองล่วงแล้ว อะไรครับเนี่ย อืมเมืองนี้ไม่มีตัวเดี๋ยวไปหาเมืองอื่นกันก่อนแล้วกัน มีตัวไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ย เฮ้ยเหมือนจะยิงกันอยู่นะ เหมือนจะยิงกันอยู่แม่ ขอแจมด้วยเลยแล้วกัน นี่ไง แดงล่วง ล่วง คนละตี้แน่เลย เฮ้ยไม่โดนเลย ไม่แดงเลย โอเคสองคิวหวานเจี๊ยบ ไม่เจอเลย เกาะสี่ โอ้โหเกาะสาม เหมือนเกาะสี่จะโดนเก็บไปแล้วนะ นี่ไงหวานเจี๊ยบเลย ชนเข้าไป อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งข้างหลังเรา เราจะไม่ลงรถนะยังไม่ถึงเวลาลง นี่ไงร่วง เฮ้ย อืมหวานเจี๊ยบเก็บสาม หวานดีเอาดิหวานเจี๊ยบ มีอีกปะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โหสี่นัดล่วง เกินไปแล้วเรา มันจะมีนะ นี่ไง ล่วง อือหือวันเจี๊ยบดิครับสิบสามคิวแล้ว ชิวจัดอะเกมเนี้ย ฟาร์มก่อน สามตัวสุดท้ายนะตอนนี้เราโดนลุมนะไม่รู้เขานั่นไงอยู่ข้างล่างแน่เลย โอ้โหนั่นไง อุ้ยสามตัวเลยนี่ว่า ลวงสองลวงสองลวงสอง ตัวเดียวตัวเดียวตัวท้าย เฮ้ยโอ้โหโดนสวนว่ะ เฮ้ยมันสู้คนนี่ว่า ติดติด ไป เอ้ย หวานเจี๊ยบ ที่หนึ่งว่ะสิบเจ็ดคิวด้วยแหม ผมว่าซีซั่นนี้เนี่ยมันก็เจอยังไม่ค่อยตึงนะหรือว่าผมแรงต่ำก็ไม่รู้ มาเกมนี้ลงที่เรือโจรสลัด ไม่มีเลยมีตัวพอดีเลย โหไม่ล็อกเลยอะไม่โดนเลยอะ โหอะไรเนี่ย ไม่โดนเลย พุ่มไม้นี่เป็นหย่อมใหญ่เลยนะเนี่ย เฮ้ย ทัศยะโหตกข้างล่างสุดเลย เหรียญเหรียญห้าร้อย เนี่ยอยู่ข้างบนหัวเราเลยนะ บนหัวเลย นี่ไง เฮ้ยไม่โดนอ่ะ ล่วงไปหวานเจี๊ยบ เนี่ยเกือบเหมือนกันเราเกือบโดน อือฮึหมดแล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้มาไงอ่ะ ดีนะได้ยินเสียงอ่ะ ไม่งั้นจบนะเนี่ย เฮ้ยตึงอยู่นะเกมเนี้ยเจอตึงเอ้ยนี่ไงมาอีกตัวละ เฮ้ยแดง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 นะยืนรอเลย แดง เฮ้ยเกมนี้เจอตึงอยู่นะได้อยู่นะ เก็บเก็บอันนี้ก่อนซองควงก่อน เอ็ม โฟร์ สาม หวานเจี๊ยบนี่แหละซองควงที่เราจะเล่นวันนี้ มานี่ไงข้างนอกมีอีกตัวหนึ่ง มาแล้ว นี่ไงหวานเจี๊ยบเก็บสี่แต่ไม่รู้ใช้ตีเดียวกันหรือเปล่า อืม มันอยู่บนหลังคานะ ไม่รู้ไปหรือยัง เฮ้ยนั่นไงยังอยู่ยังอยู่ติดเอออะไรเนี่ย ยังอยู่ยืนรอเลยแล้วกัน ล่วงไป แม่ มุมนี้ก็ยิงหัวได้เหมือนกันนะเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้โห skill อะไรเนี่ย ขึ้นตรงไหนเนี่ยปืนสลิงก็ไม่มีด้วย อ๋อนี่ไง แหมนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะแล้ว อืมมีปืนสลิงให้ไหมเนี่ยเอ้ยมีอยู่ หวานเจี๊ยบ
ของอยู่นี่
ผมว่าเดี๋ยวเราไป แลกของแป๊บนึง แลกของก่อน สโคปสี่กับกระสุนสลิงเอ้ยยาใหญ่ อืมคลังแสงด้วยไหมไม่แล้วกัน
ไปที่คลังแสง
ประมาณนี้แหละ เอาไปด้วยแล้วกันคลังแสง เดี๋ยวเราจะไปเปิดคลังแสงกันนะครับผม ไปดูกันว่าเราจะมีตัวให้เราแบบยิงหรือเปล่า เงียบเหงาเลยหลังจากที่เรายิงห้าตัวนี้เงียบเหงาเลยนะตอนเนี้ย วิ่งไปเรื่อยเปื่อยแล้วตอนเนี้ย ยิงไม่ไปด้วยปืนสลิง เล็งก่อน ไป มันเอ้ยมีตัวขับรถ มีตัวขับรถ ทันไหมเนี่ย โดนแต่ไม่แดงเลย โหไม่ล็อกแล้วโหอะไรอ่ะโหหายไปแล้ว ไม่เป็นไรเราไปเอาคลังแสงต่อแล้วกัน ยังไม่ถึงเวลาเลย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มีอะไรเอ่ย เอส วี ดี เฮ้ยมี เอ็ม โฟร์ เฮ้ยเกาะสี โหยฟาร์มาสามว่ะแต่เราเล่น เอส วี ดี แล้วกันนะ เกมนี้เดี๋ยวเราโชว์ เอส วี ดี เลยแล้วกัน เมืองนี้น่าจะมีตัว ใช่ไหม นี่ไง อุ้ยไม่โดน อุ้ยเกือบเหมือนกันนะเรา เกือบล่วงอ่ะเลือดเหลือครึ่งหลอด ซ้ำก่อน เฮ้ยมีตัวลอยมาด้วยนี่ โดนลาดแล้ว โดนลาดแล้ว มีตัว ใต้บ้าน เอ้านี่ไงจริงด้วยโดนลาดแล้ว นี่ไงมาแล้ว ล่วง อืม หวันเจี๊ยบเอาเอานี้ดีกว่า ทอก้อน มีปะ ทอก้อนแต่เราเล่นซองควงแล้วกันเกมนี้ เดี๋ยวปกคลิปนี้เราจะใส่เป็นรูปซองควงแล้วกันนะเพราะว่าเกมนี้เราเล่นเฮ้ยนี่ไงมีตัวดาวตัวฟรีจัด หวันเจี๊ยบเจ็ดคิวแล้วนะ มันจะมีอีกเฮ้ย แหมรู้ตัวทันซะด้วย อุ้ยหืมอะไรอ่ะ ร้อยแปดสิบ ไม่ร่วงเลย ไม่ร่วงเลย รอ ไม่อุ้ยไม่โดนว่ะว่าว ไม่โดนเลยอ่ะว่าวจัดเลยอ่ะ เฮ้ยหาลงผมว่าลงดีกว่า ผมว่าจะลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องลงแล้วแหละ มีตัวด้วย นี่ไงมันอยู่หลังกล่อง หลังกล่องแบบนี้ระเบิดสักลูก น้อยหน่าหนึ่งนัด ไม่รู้ไปหรือยังนะแต่ปาไปก่อนแล้วกัน อืมไม่โดน เหมือนจะไหวตัวทัน แต่ไม่รู้ไปไหนละ ฟึบอืมไม่มี ฟึบนะเฮ้ยเหมือนจะลงนะเหมือนจะลงไปแล้ว บ้านนี้เป็นของเราละ มันต้องนี่ไง นี่ไงล่วงเฮ้ย ซ้ำก่อนเดี๋ยวโดนลัดอีก เก็บบอไปครับจังหวะนี้รออะไรอ่ะ ผมว่าอ้อมดีกว่า อ้อมละ นี่ไง แปะโอ้โห พลาดได้ไงเนี่ย พลาดได้ไงเนี่ย อืม ไม่แดงก็เอาซองควงไปกินขึ้นก่อนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวมาเยอะ เดี๋ยวมันจะมีพวกวิ่งมา ลืม เราจะสู้ไม่ได้เฮ้ยข้างนอกเลย นี่ไงโอ้โหฟาร์มศพเพื่อน อุ้ยสองตัวซะด้วย ฟาร์มศพเพื่อนเหรอ ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ ขอเล่นข้างในก่อน ดักก่อนแล้วกัน เฮ้ยพันยาอยู่อะ มาแสดงว่าต้องมีตัวตรงนี้ตัวหนึ่ง จะเล่นทีละตัวแล้วกัน ไหน ไอวอลเหรอเฮ้ยนั่นไง ร่วงโอ้ย ช็อตนี้ เป็นไปไม่ได้ เกิดเอ้ยโอ้โหกระสุนปืนสลิงหมด อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง โอ้โหอย่างคมอ่ะเฮ้ยเกมนี้มาเนี่ยเกมนี้มาเนี่ย หืมสิบเอ็ดคิวแล้ว เฮ้ยทุกคนอันนี้เกมนี้มาว่ะ ชิวจัดอะเกมเนี้ย แดงๆอะ เดี๋ยวไปต่อบนนี้เลยละกัน จะมีตัวให้เราไหมเนี่ย อืม ต้องมีแหละ หรือว่าไม่มี ทุกคนช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอ่ะ อืมผมจะพูดว่าช่วงนี้ไม่โห อะไรเนี่ยกำลังจะพูดเลย ผมจะพูดว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่าผมติดเรียนนะครับเปิดเรียนมาอ่าสัปดาห์แรกเนี่ยงานเต็มเลยนะ ก็ทำงานกันยาวๆนะก็เลยไม่ได้อัดคลิปแล้วก็ลงคลิปเลยนะ เกมนี้ก็มาจัดโหไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โหไม่ทันอีกแล้วลงก่อน ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่บ่อยเหมือนแต่ก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ฝากติดตามเพื่อให้ผมแบบมีกำลังใจในการเรียนแล้วก็ทำคลิปต่อไปพร้อมๆกันนะ ผมจะพยายามแบบว่าลงคลิปให้บ่อยนะก็ ทำให้ให้แบบว่าลงคลิปให้เยอะนั่นแหละ แต่ก็จะทำให้มันมีคุณภาพนะแต่ตอนเนี้ย ผมว่าผมโดนละ ไม่ได้สักคิวเลยอะ นี่ไงมันดีดไปแล้ว โหหลุดระยะ ตัวนี้แหละ โอ้โหปืนไม่ล็อกเมื่อกี้หลุดระยะตัวนี้ปืนไม่ล็อกนัดที่สาม จบจัด จบจัดทุกคน ท้อแล้วเนี่ย หมดหมดกำลังใจแล้วเอ้ย ยังไม่หมด มาวิ่งลงมาเลยสวย สวย เม็ดเดียวเออ แหม่กว่าจะโดน เอส วี ดี กว่าจะโดนให้ ไปดีกว่ามีเสียงสไนไม่ได้ <laughs> ไว้ใจเอ้ย มีตัวนี่หวะ โอ้โหไม่แดงเลยอ่ะ ช่วงนี้ยังไม่แดงเลยนะ เก็บเอาปั่นของนิดหน่อย ไปไปไป สิบสามคิวแล้วดูกันว่าเกมนี้ถึงสิบห้าไหม มา มีตัวเอ้ยนี่ไง แดง แดงโอ้โห โดนแล้วโดนแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ยมันอันนี้หนีว่ะมันแดดหนีว่ะ โดน อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้อะไรอ่ะ มั่วจัดมั่วจัดมั่วจัดเลย มั่วจัดเลย โดนแล้ว อือหือโดนนะเกมนี้ ก็ขึ้น Diamond สามเป็นที่เรียบร้อย let's go เอาเลยครับผมใครที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม let's go.